ต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกที่3เอาละครับผู้กองบิวครับทีมงานของยุทธสุราช เข้ามาให้อัดฉีดทางด้านของฉลามดำครับโอ้ยหลุดอีกแล้วครับฉลามดำครับโอ้ฉลามดำว่าเร็วแล้วนะครับทางด้านของเพชรสมหมายครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่ายังไม่พลาดเอ้าบัดว้าวโดนบัดขวาเอ้า
เอาโอ้โห นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เพชรสมหมายไม่ชอบแล้วครับถ้ามายืนจ้องยืนขอเบอร์โทรแลกไลน์ในทีต่อทีเพชรสมหมายบอกไม่กลัวครับแต่อย่ามาอย่าจู่โจมแบบนี้ครับเอาแล้วครับ
โดน
นี่ครับนี่นะครับ
พอมีหมัดมาเสริมนี่น่ากลัวขึ้นแล้วครับ
ฮุกซ้ายแล้วก็ตบขวานะครับ ลุยแล้วครับฉลามดำ แม่โดนไปสะดุ้งเหมือนกันครับครับน้องต้องเดินเร็วแบบนี้ครับน้องฉลามดำครับเพชรสมหมาย มีอาการเหมือนกันครับเจอตบซ้ายฮุกขวาเข้าไป
นะครับได้เวลาล่าเหยื่อแล้วครับแข้งซ้ายหน้า ต้องบอกว่าเพชรสมหมายครับพลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับฉลามดำไม่ธรรมดานะครับ2 ปี 19 ไฟครับ ได้เวลาล่าเหยื่อแล้วครับแข้งขวาจะล่าได้ไม่ได้ครับ มาวันนี้เจอเบอร์ใหญ่นะครับ ใกล้ๆกลางเวที อาจจะไม่ดุเดือดเลือดพล่านครับแต่ว่าตื่นเต้นเราใจอ้าวเนี่ยครับเจอถีบซ้ายหน้าเหมือนกันครับหนามยอกเอาหนามบงเลยครับ
อ้า ว หรือว่าเกลือจิ้มเกลือนั่นแหละครับมาเดี๋ยวดูครับฉลามดำยกนี้ต้องบอกว่าแก้เกมมาดีครับเอ้าความเร็วเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วแบบเบียดได้สูสีครับแล้วก็มีหมัดเสริมเข้ามาด้วย
ครับค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆครับฉลามดำค่อยๆมาครับ ซ้ายหน้าถีบขวาหลังเติม พี่มายังไงน้องคืนอย่างนั้นแล้วนะครับ คงจะลดความกดดันมาลูกนี้ สปอร์ตแมนมากครับฉลามดำดีครับไม่เติมไม่ซ้ำไม่ชาร์จครับคุณประสิทธิ์
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ยกนี้ครับยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าหนังคนละม้วนแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวดูตามกันต่อครับ
โอ้โหอ้าว
แล้วนิ่งมากครับนิ่งมาก
โอ้โหเป็นคู่มวยที่คลาสสิกครับจังหวะออกแต่ละทีนี้ได้เสียวได้ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเอาละครับช่วงเวลาสำคัญมาแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่านาทีสุดท้ายปลายยกที่3ครับน้ำหนัก1 ปอนด์นี้เราเริ่มจะเห็นสัญญาณแล้วครับว่ามีผลไม่มีผลครับ
ดูที่อาวุธนะครับ น้ำหนักก็มีส่วนแต่ว่าอาวุธต้องเข้าเป้า ยกนี้ทำดีขึ้นนะครับฉลามดำนายกเอท่าศาลา ครับตั้งจังหวะ2ให้พี่ขยับบ้างโดนถีบครับ แม่เสียรางวัดไปนิดนึงครับเพชรสมหมาย ในทีมงานของคุณสมหมายสกุลเมตตาโยนแข้งเข้าไปตั้งศอกเกี่ยวคืนขวาอ้าวแล้วครับซัดกันคนละทีครับ
แล้วยกนี้ออกมาต่อยเกมรับเลยครับทางด้านของฉลามดำ โอ้โห เนี่ยครับ อย่าหลงอย่าลุดอย่าหลวมนะครับแข้งขวามาเพชรสมหมายช่วงท้ายๆโอ้โห
เอา
ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลานะครับ
ดูครับทีต่อทีไม่มีใครยอมครับแม่ความเร็วนี่พอกันครับดูครับอยู่ที่จังหวะสุดท้ายนะครับแล้วก็การฉกฉวยโอกาส
โอ
โอ้โห้
ต้องบอกว่าสุดๆเลยครับ
สุดๆไปเลยครับ
หมดยกครับหมดยกเดี๋ยวกลับมา กรอบมาแล้วเขาไม่เป็นไรเลยครับเขาไม่เป็นไรตามต่อครับตามต่อยกสี่
ผมนี่โดนแบบกามิกาเซ่เลยครับอ่ะบนเวทีครับเชิญครับ
เอาละครับลุยครับยกนี้แม่3ยกที่ผ่านมาเห็นแล้วครับว่าใครวางแผนเหมือนซูมาอี้ครับตั้งรับไว้ก่อนนี่ดูได้เปรียบครับยกนี้เพชรสมหมายเปิดเกมเดินลุยครับอาศัยความเป็นรุ่นพี่ครับเดี๋ยวดูครับจังหวะความรวดเร็วจะเป็นยังไงเวลาเปิดเกมเดินเข้าทำครับ
ขยับนะครับ ทางด้านของฉลามดำก็ไม่หนีเยอะเช่นเดียวกัน เนี่ยครับปราดเปรียวไหวพริบปฏิภาณต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับเด็กวัย18 ปีรายนี้จากนครศรีธรรมราชนะครับ ลูกศิษย์ของท่านนายกเอท่าศาลาครับเชื่อว่าท่านนายกก็นอนไม่หลับเหมือนกันน่าจะลุ้นน่าจะเชียร์อยู่เลยครับคุณชัย
ต้องเชียร์ครับไม่เชียร์ไม่ได้ครับ นายกเอท่าศาลาสจอวยพรศรีต้องเชียร์ครับ นี่ครับเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนครับเอากีฬามวยไทยเป็น กลยุทธ์ในการสู้กับวัฏจักรชีวิตโยกโยกครับเดี๋ยวดูนะครับใครจะหลุดจะหลวมเท่านั้นเองครับมวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับประสบการณ์แน่นอนครับเพชรสมหมายความสดความเร็วของฉลามดำต้องใช้งัดออกมาให้ได้ครับติ๊บครับ
นั่นแหละครับต้องเอาความสดครับความได้เปรียบของตัวเองนี่แหละครับเข้ามาสู้กับรุ่นพี่ครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้รุ่นพี่ใช้ความถนัดของตัวเองเดินเข้ามานี่แม่อึดอัดครับแต่ว่าดูครับความเร็วแล้วมาเอาโดนบัตรเหมือนกันครับฉลามโดนแต่ข้างคอกินโอ้
โอ้ย โอ้ย แม่ไปโดนหมัดโดนแข้งครับไปปลายเท้าซึมไม่เหมือนกันครับฉลามดำ
โอ้โหอีกแล้วคุณยาชายครับ
โอ้ย หลายตลบแล้วครับ
ยก 3แบบหนึ่งย
โอ้
ก2แบบหนึ่งครับโอ้โหเดี๋ยวดูยกนี้ครับ เอาละครับแข้งขวามาดาเกี่ยวได้เพชรสมหมายดันเข้าไป
โอ้โห
เป็นคู่ที่แฟนๆสมกับการรอคอยจริงๆครับ แม่หลายคนเจาะจงตั้งใจอยากดูคู่นี้ครับแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับติ๊บครับ
นี่แหละครับคุณภาพครับของคู่มวยในวันนี้ครับ Happy Birthday สจเปียกวันวาเลนไทน์พอดีครับสนั่นเมืองอุทัยธานีโอ้โหเอาดูครับไม่ยอมกันจังหวะนี้เป็นของใคร
โอ้พลิกมาตีเข้ากลางหลังครับแม่
โอ้โห
โอ้เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตประเภทรักพี่เสียดายน้องเลยครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับสจเปียกถอดหัวใจจัด นายกเอครับแล้วก็โปรโมเตอร์ชุนถอดหัวใจมาให้เลยครับฉลามดำนี่คือหัวใจเลยครับในขณะที่ทางด้านของคุณสมัยสกุลเมตตาก็ถอดหัวใจยกเพชรสมหมายมาให้เช่นเดียวกัน
นี่ครับสามัคคีคือพ้ลังครับ
โอ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์แล้วครับคนมวยครับรักกันครับแล้วมันจะสนุกครับ รักกันเถอะครับแล้วมันจะสนุกครับคนมวยครับ
นี่แหละครับผลักดันเต็มที่เพื่อมวยไทยครับมวยเด็ด789เราขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วครับในการขับเคลื่อนวงการมวยเสียบเข่าเข้ามายัดข้าโอ้โห
โอ้
go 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 go
แม่ ครับมาได้ช็อตนี้ครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้แต่ละยุคแต่ละช็อตแต่ละ
โอ้
นาทีนี้มันคลาสสิกจริงๆครับ มาแล้วกามิกาเซ่กามิกาเซ่เจาะเข้ากลางหลังเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับฉลามดำกลับมาได้ครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่4ครับ
สุดๆ
โอ้โหยังไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับยกต่อไปขยับเอาละครับพักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวกลับมาจะจบแบบไหนราคาที่ทุกท่านรอคอยเลยครับ
นี่แหละครับนัด birthday ครับตรงกับวันวาเลนไทน์ของสจ.เปียกอุทัยครับสนั่นเมืองอุทัยคู่นี้เอา4ยกที่ผ่านมานี่ผลงานชัดเจนแล้วครับว่าสถานการณ์นี่ไม่เหมือนกันเลยครับมาดูครับ3นาทีนี้ครับแม่เป็นไปได้ทั้งหมดอย่างที่พี่แจ๊ดบอกครับ
นี่ครับทำไมคนมวยต้องหลายใจครับ หมายถึงว่าอยู่แดงอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่แดงอยู่ข้างเดียวนี่สลบแน่ครับ ครับวิ่งเข้าใส่ครับเพชรสมหมาย ฉลามดำตั้งป้อมบ้างแล้วครับ หลังจากที่ลงทุนไล่ แม่อย่าโดนอีกนะครับยกนี้ใครโดนนี่ไปเลยครับ อารมณ์เสียแน่นอนครับคุณประสิทธิ์ยกนี้
นั่นแหละครับสวมบทปลาไหลใส่สเก็ตเลยนะครับทางด้านของฉลามดำ
โอ้โห
โอ้ยหมัดฮุกซ้ายหน้าตั้งด้วยศอกด้วยครับโอ้โหเนี่ยครับ ไล่ยากจับยากเอาอีกแล้วครับเพชรสมหมายก้นจำเบ้าเลยครับ
แม่พอเกมเป็นแบบนี้ครับสถานการณ์แบบนี้ทำให้ฉลามดำบอกว่าเข้าทางครับพี่นกเขาเป็นมวยที่ชอบแล้วก็ถนัดในการชกสไตล์แบบนี้อยู่แล้วด้วยครับ
นั่นแหละครับอาศัยความเร็วความแม่นนะครับ เป็นนักมวยที่สปีดต้นแรงมากๆเร็วมากๆแล้วก็แม่นด้วยนะครับ ขณะที่เพชรสมหมายเราว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าบางช็อตนี่ครับไปโดนฮุกซ้ายหน้าของน้องครับ พอโดนลูกตามน้ำก็ไปเลยครับคุณประสิทธิ์ครับ
มาถึงตรงนี้ครับยังมีเวลาก็จริงเลยครับแต่ว่าฉลามดำนะครับนี่คือฉลามดำครับ เจอโจทย์ยากเลยครับทางด้านของเพชรสมหมายครับอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ พลาดไม่ได้แม้แต่ช็อตเดียวครับโอ้โหแล้วทีบดูนะครับ โอ้
แม่เบียดเสียดสีไปแล้วครับแม่ความสดความหนุ่มความห้าวครับของรุ่นน้องอย่างฉลามดำครับแม่ ต้องบอกว่าค่อยๆครับค่อยๆไล่บี้แล้วก็กินลุยแต่ว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับเหลืออีก1 นาทีครับเพชรสมัยยังไม่ยอมครับพี่นกถ้ายังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสครับ
ถูกต้องครับสวรรค์ยังไม่ปิดนะครับประตูสวรรค์ยังไม่ปิดครับ ครับปีเร่งกรองเชิดครับโค้งสุดท้าย ครับ ทีมงานของโกชัย เริ่มจะมีเสียงหน้าตาสดใสขึ้นหน่อยครับ สั่งวนสั่งหมุนแล้วนะครับเหลือเชื่อจริงๆครับ ยกสองนี่ทำท่าจะเหงาไปแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับมนต์เสน่ห์ของมวยไทยครับศึกมวยมันสนั่นเมืองอุทัยครับวันนี้ ต่างศึกต่างสายครับ ขอบคุณเกียรติเพชรขอบคุณสสมหมายครับขอบคุณสจเปียกนะครับ ขอบคุณ FC หน้าจอมวยเด็ด789ด้วยครับ
ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า ได้ดูหลากหลายจริงๆนะครับวันนี้หลากหลายอารมณ์เลยครับมาถึงตรงนี้นะครับโดยเฉพาะคู่นี้คู่เดียวก็โอ้โหต้องบอกว่าไม่รู้ก็กี่อารมณ์เลยครับ
ครับ
ในวันวาเลนไทน์ครับเพชรสมหมายครับกับเวลาที่เหลืออยู่ นั่นแหละครับไพ่2ใบสุดท้ายครับจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ พลิกสถานการณ์ได้ไหมนะครับ
ต้องลุ้นต้องเชียร์ไปพร้อมๆกันครับอย่างไรก็ดีก็ต้องชื่นชมแหละครับเพชรสมหมายเองด้วยวัย 25 ปีกับผลงานแบบนี้ครับ
นี่ครับ
แบบอย่างที่ดีแล้วครับนักชกดีกรีปริญญาตรีครับ
ภา พสุดท้ายที่เอาแบบอย่างครับน่ารักมากๆครับทางด้านของฉลามดำนายกเอท่าศาลานะครับรอการชูมืออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับ
รอสักครู่เดียวนะครับบนเวที รวบรวมคะแนนใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของ ฉลามดำนายกเอท่าศาลาครับ ดาวดังวัย 18 ปีครับ แชมป์มวยรอบปูนเสือคนล่าสุดลูกศิษย์ของท่านนายกเอท่าศาลานะครับอภินันท์ชวลิต นักชกในสังกัดของตู่สโชคปีชัยครับแล้วก็โกชัยครับ เนี่ยครับไม่ได้